ตัวเลขสองตัวนะจ๊ะทุกคนจ้า เข้ามาแล้วกดแชร์เข้ามาแล้วกดแชร์รีบกดแชร์เลยค่ะใครมีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยนะใครมีกลุ่มหวยกดแชร์ลงกลุ่มหวยใครไม่มีกลุ่มหวยกดแชร์ลงหน้าเฟซตัวเองนะคะมือหนีมาดึกเด้อขออนุญาตมาแบบตอนดึกดึกไม่ดึกเท่าไหร่เนาะสองทุ่มครึ่งยังไม่ดึกเท่าไหร่นะคะสองทุ่มครึ่งยังไม่ดึกเท่าไหร่เข้ามาแล้วขอคนละสามแชร์ ใครเข้ามาแล้วหนูขอคนละสามแชร์สามแชร์ เอาอย่างนี้หนูฟันเลยค่ะรัฐบาลงวดนี้ติดหนึ่ง รัฐบาลงวดนี้ติดหนึ่งไม่งั้นก็จะออกหกศูนย์เลยไม่งั้นก็จะออกหกศูนย์ศูนย์หกเลยนะรัฐบาลงวดนี้ไม่งั้นมันจะออกหกศูนย์เลยหนูขออนุญาตฟันธงตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย คน หนึ่งพันสี่ร้อย คน หนึ่งพันสี่ร้อย คนงวดนี้หนูฟันหก หนูฟันหกฟัน หนูฟันหกให้ นะคะสองตัวล่าง สองตัวล่างสองตัวล่างสองตัวล่างต้องมานะคะสองตัวล่างต้องมาสองตัวล่างต้องมาแล้วแหละแล้วแหละแล้วแหละหนูบอกเลยว่า หวยล่าวหกศูนย์หกศูนย์ เลขปีศาจที่ศูนย์หนึ่งพันห้าร้อยคนขออนุญาตฟันธงนะคะขออนุญาตฟันธงรัฐบาลงวดนี้สองตัว ออกอย่างห้าหกหกห้าหกหกหกศูนย์นะคะ รัฐบาลงวดนี้เลขวิ่งฟันหกฟันแปด นะ มารัฐบาลใครงวดนี้ซื้อห้าหกตัวละพัน ห้าหกหกห้าตัวละพัน ซื้อเลยพรุ่งนี้จะแทงห้าหกหกห้าตัวละพัน มาบ่มาบูค่ะแต่จะแทง มาไม่มาหนูไม่รู้แต่หนูจะแทง บอกไว้ก่อนนะ บอกไว้ก่อนอย่าลืมอย่าลืม งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม ซื้อไปเลยตัวละพันมืออื่นเดี๋ยวเอาบินมาให้เบิง ซื้อพรุ่งนี้จะเอาบินมาให้ดูนะพรุ่งนี้หนูจะซื้อหวยรัฐบาลหนูจะไม่ซื้อวันที่หนึ่งแน่ซื้อก่อนได้ก่อนซื้อก่อนได้ก่อนรัฐบาลงวดนี้นะคะหนูจะบอกไว้เลยว่าตัวละพันตัวละพันตัวละพันคูณพัน ให้หนูหน่อยค่ะจะตามหนูไหม จะตามหนูไหมคะ